อุ้ย
領域展開
ท่านี้มึงจะออกได้วะ เริ่มคลิปเลย
เฮ้ย
โอ้ยมายุ่งกับกูทำไม
ไอ้เหี้ยควาเลยไอ้เหี้ย
อย่ามายุ่งกับกูไอ้สัตว์
5 minutes later.
โอ้ย เฮ้ย อย่างนี้เลย ไอ้เหี้ย โชว์ก่อน
ตอก
มาเลย
แตก โอ้ย จีเลย
ควัน เฮ้ย โอ้ย ซูมหน้าตัวเอง โอ้ยเฮ้ยกูเอาของมามัดมือแล้วโอ้ย
เร็วๆ
กูมัดมืออยู่
กูจะหมดแล้ว โอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวละ เฮ้ย อ้าว
เอ้า
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย ร้อน
อุ้
ร้อน
ย
ร้อนเฮ้ยไอ้ตังมีกันหลายคน ร้อนเออ เป็นโจรนะน้อง เฮ้ย ขวาไม่ได้วะ เออตัวกูแม่งตีคนไม่เข้าเลยวะ
กูไม่ใช่คน นี่เลย
ไอ้เหี้ยกูตีไม่เข้าจริงๆว่ะไอ้เหี้ยกูจะบอกไอ้เหี้ย skill กูมีจริงไหมวะ
ไอ้
5 minutes later.
เออช่างมันเถอะไม่ต้องปรับ
ลองเลย มา
ว่ะมัน
พร้อมกดยังหนึ่งสองสาม
どうした？逃げんなっつったのはお前らの方だろう。
โอ้ยตามฟ้าวะ
邪魔だ。
เอ้ยตามทันไหม
挙式紫。
โอ้ย
กูมูลาสกิใส่แค่
โอ้ย
領域展開。
ท่านี้มึงจะออกได้วะ
無料空所。
เหี้ย
เฮ้ย
โอ้ยตีแก อือ
เฮ้ยกี่โมงกูเก็บมาตั้งนานกู
เฮ้ย อะไรอ่ะโอ้ย โอ้ย
มูลสกี้ ไอ้เหี้ยกูเก็บมาตั้งนานเหี้ยนี่ตีแตกพ่อไอ้เหี้ย
โอ้ยอืม
เปลี่ยนตัวไหม
อ่ะเปลี่ยนตัว
เปลี่ยน มายมาเธอร์เลย
เก็บมานาน เก็บมานานแค่ไหนวะเดี๋ยวลองเล่าดิ
หนึ่ง
จริงเหรอวะ
สอง สาม โอ้ยเปิดเสียงเลยนับอรรถรส
เฮ้ย
เฮ้ย
แย่แล้ว
ตากู
เฮ้ย เอ้ย
นึกว่ายูจิธรรมดาไอ้เหี้ยนี่มันราชาคำสาปไอ้เหี้ย กลางสาม กูลองเลย
ไม่ได้เลย
ไอ้นี่มึงใช้ของเกิง บอกยูจิไอ้นึกว่ายูจิแบบ คีโบกู
นี่เลย
หลังโอน
จับยกอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย
ปล่อยท่าเกลืออยู่นั่นแหละอุ้ย
อืม โอ้ย ตายห่าแล้ว
เอ้ยช็อตหี มันนี้
เลย อืม โดนยกเลย โอ้ย โดนขัง
My butterfriend ตัว โอ้
โอ้ย ยังวะ อืม
What the hell?
โอ้ย โอ้ย ต่อยเลยโอ้ย
โอ้ยเรื่อยท่าเต็มอ่ะมันขึ้นเต็มแล้วแต่มันไม่มีอะไรให้กดเลย
มันก็กดหลอดแดงเนี่ย อ๋อเป็นไรอะ
เอากูหลุดออกจากตรงนี้ที
แล้วไอ้เหี้ยนี่
โอเคเดินได้
กด กดหลอดแดงเนี่ย หลอดแดง
ดูท่าเดินกูดี
กดดิ มึงกดหลอด
มุมมองกูมันมุมมองข้างไอ้เหี้ย
ฮะ
กูไม่ได้มองมึงอยู่นะ
กดรีเลย กดรีเลย เออ
กูเต้นบีบอยว่ะ
เตะซ้ำเลย กูสกัดขาเลย เอ้ยกดดิ เอ้ยมาแล้ววะ อุ้ยใกล้เลยแล้ว เปลี่ยนโชว์
เอ้ย
กูอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังต่างหาก
ควาย
โอ้ยบีบคอกูโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อี อี
โอ้ย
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 อืม
ไอ้เชี่ยเอ้ยมึงโกรธแล้วแย่แล้ว
โอ้ยรีบรีให้เร็วกว่านี้ดิ
เอ้ย นี่ไงเร็วไหม เอ้ย
<laughs>
โอ้ยโอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยทุ่มกูอีกแล้ว
อืม
ไอ้เหี้ย
อืมช็อตเหมือนเดิมเลยจับยก
กูไม่ไหวละ ฮาชิเมวะยูเมวะ
เดี๋ยวไอ้ชิเม่
<laughs>
<laughs>
Trust me, girl, take all your Trust me, girl, take all your. Trust me, girl, take all your.